สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอคลิปสารคดีสถานที่ท่องเที่ยวที่วัดครบุรีหรือวัดหลวงปู่นิล สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณฐธิดา พิรานุทมิตรอยู่ชั้นม.5/1 เลขที่ 12 ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชโลชาจองดีอยู่ชั้นม.5/1 เลขที่ 16 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัฒิกาพร สุตโภค อยู่ชั้นม.5/1 เลขที่ 19 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันธิดาทิพย์โชคอยู่ชั้นม.5/2 เลขที่ 7 ค่ะ
สวัสดีครับผมนาย bannason wachi สุขชั้นม.5/1 เลขที่ 5 ครับ
ถ้าพร้อมกันแล้ว เชิญไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การเดินทางแห่งศรัทธา สัมผัสเสน่ห์แห่งธรรมะ และความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมไทย ที่วัดครบุรี หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า วัดหลวงปู่นิล แหล่งท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และความเลื่อมใสศรัทธาที่รอให้คุณได้มาสัมผัสด้วยตนเอง วัดครบุรีตั้งอยู่ในอำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา เป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญต่อชาวบ้าน ศาสนิกชนทั่วประเทศ ด้วยสถาปัตยกรรมที่สวยงาม อุโบสถที่ประณีต และพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนมากมาย เมื่อก้าวเข้ามาในวัด คุณจะได้พบกับบรรยากาศที่เงียบสงบ ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และเสียงสวดมนต์ที่ขับกล่อมคุณให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย ที่นี่เป็นสถานที่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม สวดมนต์นั่งสมาธิ และเติมพลังใจให้กับชีวิต จุดเด่นของวัดแห่งนี้คือ รูปเหมือนหลวงปู่นิล พระเกจิอาจารย์ที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านและศิษยานุศิษย์ ท่านเป็นพระนักปฏิบัติที่มีเมตตาธรรมสูง และมีผู้เดินทางมาสักการะเพื่อขอพรให้สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วัดครบุรียังเป็นศูนย์กลางแห่งความศรัทธาที่เปิดกว้าง ให้ทุกคนเข้ามาร่วมทำบุญเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิต ผ่านกิจกรรมทางศาสนา เช่น การถวายสังฆทาน ปล่อยนก ปล่อยปลา และการสวดมนต์ข้ามปี นอกจากการท่องเที่ยวเชิงศาสนาแล้ว บริเวณรอบวัดยังมีตลาดชุมชนที่เต็มไปด้วยของดีท้องถิ่น อาหารอร่อย และผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาชาวบ้านที่น่าสนใจ ให้คุณได้สัมผัสวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ และหากคุณอยากสัมผัสเสน่ห์ของประวัติศาสตร์เพิ่มเติม ไม่ไกลจากวัดครบุรี ยังมีปรางครบุรี โบราณสถานเก่าแก่ที่สะท้อนถึงอารยธรรมในอดีต เป็นปราสาทขอมที่สร้างขึ้นในสมัยโบราณ ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาเรื่องราวทางโบราณคดี และสถาปัตยกรรมของโบราณ หากคุณกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่ให้ทั้งความสงบสุข ความศรัทธา และความงดงามของศิลปวัฒนธรรมไทย วัดครบุรีและปางครบุรี คือจุดมุ่งหมายที่คุณไม่ควรพลาด แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะมาสัมผัสพลังแห่งศรัทธา ความงดงามของวัดโบราณ และความอลังการของปรางครบุรี มาร่วมเดินทางสู่ดินแดนแห่งศาสนาและวัฒนธรรมไทยด้วยคุณเอง แล้วพบกันที่วัดครบุรี และปางครบุรี จังหวัดนครราชสีมา
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ